สวัสดีค่ะก่อน
ภาพ
สวัสดี
ก็ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา กำจัดพืชกันนะคะ นี่ไง เยอะไหมคะเนี่ย
น้องจะรู้ได้ไงอันไหนเป็นวัชพืชลูก
ก็คือใบมันยาวส่วนมายล่าหน่อย ดูจากนิ้วเอง นิ้วไป จิ้มมันแต่ต้องระวังไปหน่อยเดี๋ยวเป็นแผลนนนี่เมื่อวานน่ะนนนี่ไป มะเขือเทศ มันก็มีหนามเหมือนกันนะคะ จิ้มแขนนนนี่ไปตรงนี้ แหลมมากเลยค่ะ ดีที่ไม่ร้องเดี๋ยวเนื้อขาด ต้นเนี้ยก็คือต้นที่สีไม่เหมือนตัวเนี้ย มันใบก็ไม่เหมือน ดูนะคะเดี๋ยวจะตัดให้ดู ต้นนี้ กับ ใบ ชาฮกเกี้ยน เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือน แสดงว่าอันนี้ก็คือ ตัว ที่ ไม่ใช่ชาฮกเกี้ยนจะดูออกว่าไม่ใช่ชาฮกเกี้ยน อันนี้แหละค่ะที่ไม่ใช่ชาฮกเกี้ยน อุ๊ยเราลืมเลย <laughs> ลืมชื่อ <laughs> ลืม สวัสดีค่ะในที่ชื่อนาทิดีค่ะ นาทิดีกิจเจริญปัญญาชื่อเล่นชื่อว่าน้องนาที จะขึ้นป.1 แล้ว พูดจริงนะคะไม่ใช่เล่นนะคะ ไม่